สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะพบกับน้ำตาลนะคะ ถึงจะไม่ค่อยได้ทำลมคิดเสียนะคะ แต่วันนี้ค่ะน้ำตาลจะมาสอนโหลดเกม Minecraft ของแท้นะคะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นั่นเองค่ะ โอเคนะคะ เปิดเน็ตเสร็จแล้ว วันนี้ค่ะเราก็มาพิมพ์คำว่าเกม Minecraft นะคะ พิมพ์ตัวนี้เลยนะคะพิมพ์ปุ๊บ นะคะตาลจะมาสอนโหลดตัวนี้ค่ะทุกคนคงงงนะคะว่าทำไมยังไม่ได้โหลดมีรุ่น beta โหลดแบบไม่เสียตังค์ด้วยนะจ๊ะเป็นเวอร์ชันล่าสุดด้วย นี่ค่ะเป็นรุ่น beta ก็คือตาลเคยโหลดมาแล้วนะคะ ทุกคนค่ะโอเคกดออกกัน กดเริ่มแรกนะคะ ให้เข้าไปทาง น้อง Google เลยนะคะกดปุ๊บไปเลย แล้วก็ให้พิมพ์คำว่า ดาวน์โหลดเกม Minecraft ล่าสุดฟรีนะคะ จะพิมพ์ ให้ดู นี่นะคะกดปุ๊บไปเลย ทุกคนจะเห็นคำว่าตัวนี้ใช่ไหมคะนี่ ผู้เห็นจะเห็นใช่ไหมคะสำหรับดาวน์โหลด เป็นเวอร์เกมสร้างกดเลยค่ะ นี่นะ เอาไอ้นี่ไม่ใช่นะนี่ทุกคนเห็นตัวเป็นภาษาอังกฤษตัวนี้ใช่ไหมนั่นแหละมันบอกให้เรากดดาวน์โหลดนะคะสำหรับน้องไม่รู้นะอันนี้ก็เจอมาจะเป็นลูกศรตัวเขียวๆตัวนี้นะคะให้กดเลยนะอ่ะกดเข้าไปอีกแล้ว แล้วก็ให้กดตัวนี้เลยนะคะ ทุกคนท่านใครอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะคะจะแปลให้นะคะก็คือแปลว่าดาวน์โหลดนะคะกดไปเลย นี่ค่ะแล้วทุกคนมันจะเห็นไฟล์ที่ อย่าเพิ่งโฆษณาเข้าใจบอก แล้วก็ทุกคนจะเห็นไฟล์ตัวนี้นะคะ 90.8 ไม่รู้ค่ะตาลเป็นคนขี้ลืมนะคะ 98ก็แล้วกันนะคะ MB นะคะทุกคนค่ะกด มันจะขึ้นบอกว่าคุณต้องการดาวน์โหลดไฟล์ดาวน์โหลดอีกครั้งไหมดาวน์โหลดเลยค่ะทุกคนค่ะมันไม่เสี่ยงหรืออะไรดอกค่ะแต่มันจะเสี่ยงคือสำหรับคนที่พื้นที่เต็มนะคะมันจะบ่พอนะพื้นที่ แล้วทุกคนก็ต้องรอค่ะรอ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 ระหว่างนั้นเราก็มาเลื่อนดูนะคะว่ามีอะไรอีกบ้างนะคะ การดาวน์โหลดแอปโตยิงหรือแอป TikTok จีนก็จะคล้ายๆกันนะคะแต่ก็น่าจะแบบ ใช่ไหมวะน่าจะลืมได้แหละเนาะ เข้าเรื่องต่อโอเคนะคะหลังจากที่ดาวน์โหลดไฟล์เสร็จนะคะมันจะมีลูกศรถูกนะคะให้กดคำว่าดาวน์โหลด กดเข้าไปเลยค่ะมันจะมีขึ้นบอกว่าต้องการติดแอปพลิเคชันติดตั้งแอปพลิเคชันนี้ไหมติดตั้งเลยค่ะ แล้วก็รอให้ ทางแบบว่าน้อง Google หรือทาง Minecraft ติดตั้งเลยนะคะทุกคน แอปตัวนี้ก็คือสามารถ หลังจากที่แบบว่าดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็สามารถเล่นได้เลยนะคะหรือเราจะแบบว่าเปิดหรือเสร็จสิ้นก็ได้เลยนะคะ เราก็ต้องรอต่อไปค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะเสร็จสิ้นแล้วนะคะกดไปเลยค่ะแล้วก็ออกจากเว็บได้เลยนะ ออกเสร็จแล้วนะคะมันจะขึ้นพาเวอยู่ตรงนี้นะคะเกม Minecraft นะคะแล้วให้ทุกคนกดเข้าไปที่น้องเพสโตนะคะเห็นไหมคะทุกคน นี่เห็นไหมมันจะขึ้นบอกนะคะว่า มันจะขึ้นแล้วถอนการติดตั้งกับเล่นนะคะให้เรากดหรือเล่นนะคะนี่ อันนี้ของแท้นะทุกคนค่ะไม่ต้องสมัครหรืออะไรเดี๋ยววันนี้จะมา ตาลขอปิดอินเทอร์เน็ตนะคะเพราะว่ามันอาจจะแบบทำให้แหลกหรือมีเนาะโฆษณานะคะ อันนี้นะคะไม่ได้สมัครหรืออะไรนะคะเป็นของแท้นะคะ มาดูตอนเข้าเกมเลยดีกว่านะคะโอเคค่ะทุกคนค่ะหลังจากนี้ก็เข้าเกมแล้วค่ะ นี่เห็นไหมทุกอย่างก็จะเหมือนเกมไหมครับของแท้อยู่นะ นี่กดสร้างโลกปึ๊บปึ๊บปึ๊บกด อะไรเริ่มไม่ได้เล่นนานแล้วมันเริ่มลืมๆละ นี่นะคะก็จะมีบอกนะคะอันนี้ก็คือเลือดนะคะส่วนไอ้ตัวแรกก็คือโหมดแบบว่าเอาชีวิตรอดนะคะส่วนนี้ก็คือโหมดสร้างสรรค์นะทุกคนค่ะไอ้ที่สองคือโหมดสร้างสรรค์นะ งั้น ก็กดสร้างโลกเลยนะคะ การสร้างโลกก็น่าจะนานอยู่นะทุกคนค่ะ อ่านไม่ออก <laughs> ก็สร้างโลกก็น่าจะนานๆอยู่นะ รอตอนเข้าเกมเลยนะคะว่ามันเล่นได้จริงไหมอ้าว เร็วขึ้น โอเคค่ะทุกคนไม่วาร์ปแล้วค่ะ มันไม่วาร์ปนะคะทุก นี่ค่ะตาลวาร์ปมาแล้วตาลอยู่ที่ หมู่บ้านนั่นเองค่ะ นี่เล่นได้หมดทุกอย่างจริงๆนะทุกคนค่ะ ตั้งแต่ดูมาหมู่บ้านตรงนี้ค่ะสมมุติแบบที่สุดในบรรดาที่เคยโดดมาเล่นมาแล้วนะจ๊ะ นี่เห็นไหม มันมองหน้าเรานะคะเราก็เลยตีมันไปนะคะเราไม่มีอะไรทำนะคะ นี่กระดิ่งก็เป็น เสียงแจ้งเตือนกินข้าวแล้วค่ะทุกคนทุกคนสามารถนี่นะคะ ของแท้อะไรหมดทุกอย่างเลยนะคะงั้นตาลก็ขอจบคลิปเพียงไว้เท่านี้นะคะทุกคนค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กดติดตามให้ตาลด้วยนะคะทุกคนค่ะจะได้มีกำลังใจหรือสอนโหลด เกมต่อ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 ไปนะคะ ถ้าทุกคนไม่เข้าใจหรือรายละเอียดอะไรที่ตาลสอนตาลก็ อย่าให้รายละเอียดมากกว่านี้ ทุกคนก็ต้องไปดูใน YouTube นะคะเพราะว่าตาลก็ดูมาจากไอ้น้อง YouTube เหมือนกันนะคะ YouTube กับ Google นี่คือของคู่กันนะคะ หาความรู้ได้จากนั่นเลยนะคะ งั้นตาลขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย